สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งครับ ลูกค้าท่านนี้นี่น่าจะมาลงคอร์สปิดบัญชีกับทาง Yellow เป็นคอร์สออนไลน์ครับพอเรียนจบแล้วเนี่ยก็เลยมาถามครับบอกว่า อยากจะหาลูกค้าเพื่อทำบัญชีให้ค่ะคืออยากจะหาลูกค้าทำบัญชีอ่ะเขามาถามว่าเขาจะทำยังไงดีที่เขาจะทำให้เขาเนี่ยสามารถหาลูกค้าได้อาจารย์เจี๊ยบ ผมก็ตอบอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะตอบตรงหรือเปล่านะผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอถามอาจารย์เจี๊ยบก่อน คือข้อที่หนึ่งครับอยากจะหาลูกค้าทำบัญชีนะข้อหนึ่งครับรับจ้างจดทะเบียนนำมาซึ่งลูกค้าทำบัญชี ให้เขาทำสื่อโปรโมทผู้ประกอบการให้เห็นด้วยค่าจ้างราคาไม่แพงอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่อยากให้มันขนาดนี้มากนะเพราะว่าราคาไม่แพงเหมือนตัดราคากันแต่ถ้าเกิดคุณตัดราคากันแล้วคุณสามารถ บริหารจัดการสำนักงานบัญชีของคุณให้รับทำบัญชีในราคาถูกเช่น ใช้เทคโนโลยีใช้หุ่นยนต์ขึ้นมาเพราะต้นทุนคุณต่ำอ่ะแล้วจะหาคุณตัดราคาได้ไงก็ต้นทุนคุณต่ำคุณก็คิดค่าจ้างต่ำใช่ไหม อาจารย์เจี๊ยบมองยังไงในเรื่องของการที่ เราจะต้องรับค่าจ้างในราคาถูกแล้วก็เนี่ยฮะรับรับทำบัญชีก่อนรับทำบัญชีราคาถูกเขาก็จะมาจ้างคุณทำบัญชี
ก็ก็ได้ค่ะอาจารย์แต่มันก็ไม่ควรที่จะถูกห่างจากตลาดเกินไปเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นว่าถูกบูลลี่ไปทำให้ราคาตลาดมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแต่เราเอาหุ่นยนต์เอาเทคโนโลยีมาใช้อ่ะมันเรามีต้นทุนที่ต่ำเราก็ไม่เก็บราคาแพงไง
อย่างนั้นก็ได้ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อย่างนั้นก็ได้นะเราสามารถชี้แจงได้ว่าต้นทุนเราต่ำจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะมามองโดยภาพรวมเนาะน้อยคนก็จะแบบที่จะมารู้ว่าเรามีต้นทุนที่ต่ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือมุมมองผมเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองผมบอกว่าอย่างนี้ครับ ให้เข้าไปดีลกับสำนักงานบัญชีเลยเพื่อของานเหมือนกับที่เราไปเจอลูกค้าเรารายหนึ่งอะที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้สอบบัญชีภาษีกรแล้วแล้วเขาก็เลยเข้าไปดีลกับสำนักงานบัญชีแล้วก็ได้งบมาสำหรับ ได้งานมาเพิ่มอะไรเงี้ย
ค่ะอย่างนี้
เป็นไปได้ไหมเข้าไปดีล
ก็อยู่ๆแล้วส่งหนังสือหรือเดินเข้าไปก็อาจจะไม่ได้คุยด้วย
เอ้ยไม่แน่นะของอาจารย์เจี๊ยบนี่เดินเข้ามาคุยกับอาจารย์เจี๊ยบนี่กลายเป็นผู้สอบบัญชี ที่อยู่ในเครือข่ายของ Yellow เลยนะเดินเข้ามา
ค่ะอาจารย์แต่นั่นหมายความว่าเขาก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือเคยรู้จักกันมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืม
ค่ะเราถึงจะกล้าไว้ใจที่จะให้งานสอบบัญชีหรือให้งานทำบัญชีค่ะ
อืมแปลว่าเข้าไปได้แต่ว่าต้องรู้จักกันหน่อย
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค สามนะฮะไปอบรมเพื่อหา connection เช่นอบรมบัญชีภาษีอบรมสร้างรายได้อบรมสร้างตัวตนบนโลกโซเชียลอบรมธุรกิจอบรมคนอยากรวยหรืออบรมผู้ประกอบการอะไรต่างๆนานาเพื่อให้เราไปเจอ คนที่จะเป็นลูกค้าเราได้ไหมอย่างนี้
ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความสามารถในการทำบัญชีในการปิดบัญชีออกงบการเงินนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการวางแผนภาษียื่นภาษีต่างๆรายเดือนได้คือเราสามารถทำได้
อืม อืม
เพียงแต่ว่าปัจจุบันเรายังไม่มีลูกค้าเท่านั้นเอง
อืม
กรณีที่เราไปอบรมในเรื่องหลักสูตรต่างๆอาจจะไม่ใช่หลักสูตรทางด้านบัญชีนะคะค่ะในกลุ่มนี้เราอาจจะไปเจอผู้ประกอบการไปเจอเอ่อ นักธุรกิจต่างๆที่เขามีปัญหาในเรื่องของการปิดบัญชีหรือการเสียภาษี
อืม
คุณก็ออกตัวเลยนะคะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลอ่าบัญชีภาษีของเขาได้
อืม ทำได้
คุณสามารถปฏิบัติงานในส่วนนี้ได้ เขาก็จะเปิดโอกาสนะคะในการพูดคุยกับเรา แล้วก็ส่งงานให้กับเราทำเพราะตอนนี้ค่ะ มาอบรมในหลักสูตรเดียวกันก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ
เป็นเพื่อนกัน ก็เห็นเยอะแยะเลยนะ นักบัญชีที่ไปอบรมเรื่องการทำรายได้ร้อยล้าน หรือการสร้างเครือข่ายอะไรพวกนี้นะ ที่เขาไปเจอเพื่อนร่วมรุ่น และเพื่อนร่วมรุ่นก็เป็นเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นเลย ก็มาจ้างให้ทำบัญชีจ้างให้ไปสอนภาษีให้กับเครือข่ายธุรกิจของเขา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็มีโอกาสสูงนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถก่อนนะ
ใช่ค่ะเราต้องมีความสามารถก่อนอย่างที่เจ๊ยบบอกเนาะว่าคุณทำได้นะแล้วคุณค่อยวิ่งหาเรียกว่าวิ่งหา
อืม
connection ละกันเนาะว่าไปอบรมในส่วนนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการให้ทำเวิร์กช็อปได้ทานข้าวร่วมกันได้พูดคุยกันคุณก็จะได้รู้การทำธุรกิจของแต่ละละคนก็อาจจะมีเอาธุรกิจของตัวเองมาแชร์กันนะคะ
อ่ามาแนะนำตัวเองใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะว่าเออฉันขายสมมตินะฉันขายอาหารเสริมนะเออคุณฉันขายยาลดความอ้วนนะคุณอ้วนอยู่ใช่ไหมอ่ะก็สามารถ
อืม เออ
แลกเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมคะ
แลกเปลี่ยน connection ซึ่งกันและกันนะโอเค
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะผมก็บอกเขาว่าให้ไปดีลกับอินฟลูเอนเซอร์ด้านบัญชีภาษีขอเป็นเครือข่ายหรือซื้อลูกค้าไปเลยอย่างนี้มันจะได้ไหม
ก็ได้ค่ะก็เห็นมีหลายๆท่านเลยนะที่ทำแบบนี้นะคะเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านของเอ่อบัญชีภาษีก็มีหลายๆท่านเลยนะคะที่ออกตัวแล้วก็มีลูกค้าล้นมือเลย
อืม
นะคะถ้าวันนี้ค่ะเราเนี่ยสมัครเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อการทำบัญชีเป็นเครือข่ายให้กับเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะเอ่อนัดเราเข้าไปพูดคุยนั่นแหละค่ะอาจจะถามถึงความสามารถอาจจะถามถึงเนื้องานถามถึงราคาที่รับทำกันอยู่นะคะก็
เครือข่าย อืม
ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการหาลูกค้าเพิ่มค่ะ
ต่อไปผมบอกว่าให้ขยับไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีก่อนก่อนเล็กๆก่อน เพื่อหาเครือข่ายหรือสร้างมูลค่าเพิ่มในการสนทนากับ connection ที่เราเจอได้ไหม
อาค่ะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของการเพิ่มความมั่นใจ <chuckles> เพิ่มมูลค่าของตัวเองขึ้นมาว่าเออเราเนี่ยนอกจากจะเป็นนักบัญชีนะคือนักบัญชีพูดไปยังแบบแบบเอ๊ะแบบเหมือน
มูลค่า อืม
basic ทั่วไปใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นผู้สอบบัญชีนะมันดูว้าวมากขึ้น
ยังธรรมดายังธรรมดา อืมอืมอืม
<chuckles> นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะ
ก็จะมีโอกาสเปิดเปิดคุยสนทนากันได้มากกว่าเดิม
ใช่ค่ะเปิดใจอย่างเงี้ยเนาะกับฝ่ายฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งที่คุยกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราเราวัดเราวัดความสามารถของเราเองก่อนว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่ค่อยมีเวลาเอ่อในการที่เราจะไปสอบเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเราอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะคะก็คือผู้สอบบัญชีภาษีอากรเพราะว่าเราไม่ต้องไปเก็บชั่วโมงเลย
อืม อืม อืม
แค่เพียงเราจบปริญญาตรีการบัญชีเราก็สามารถที่จะเข้าไปวัดความรู้กับทางกรมสรรพากรแล้วเราก็ได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้ว
อืม
หลังจากนั้นหากเราอยากต่อเนื่อง อยากจะเป็นขยับไปเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตค่อยขยับอีกทีก็ได้ค่ะ
อืมซึ่ง Yellow ก็เปิดติวผู้สอบบัญชีภาษีก้อนอยู่นะ
ใช่ค่ะ
สามวิชาสอบให้ผ่านแค่เพียงวิชาละหกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แล้วอะ
ใช่ค่ะ หลาย ๆ ท่านก็มาติวกับ Yellow แล้วได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืมแต่ติวกับที่อื่นเขาก็ได้เป็นเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่าก็มีหลายที่มีหลายที่
คือ ตรงนี้ไม่ได้ว่ามาต้องมาติวกับทาง Yellow นะ คุณสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ ว่าจะไปเลือกติวกับสถาบันไหนค่ะ
อืม
มีเยอะแยะเลย
ต่อไปครับสร้างตัวตนบนโลกโซเชียลครับให้เกิดความน่าเชื่อถือในการทำงานในความรู้ความสามารถ
อืม ตัวนี้ก็เป็นช่องทางที่ดีนะคะ ในในสมัยอดีตเนาะก็มีการสร้างตัวตนบนโลกโซเชียลก็คือทางเฟซเฟซบุ๊กพอทำ
อืม
เฟซบุ๊ก เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะสร้างในลักษณะของเป็นบุคคลก่อนเป็นตัวบุคคลหรือบางคนก็สร้างเพจให้ความรู้นะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางด้านบัญชีและภาษี หลังจากนั้นก็จะมีคนเข้ามาเนี่ยติดต่อสอบถามเป็นจำนวนมากนะคะ แบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
ใน Facebook อย่างเดียวเหรอทำอย่างอื่นได้ไหม
ทำได้ค่ะ <laughs> บนช่องทางเอ่อ ยูทูบ Google TikTok ตอนนี้ที่มีอยู่ Instagram ก็ได้ค่ะ
อืมได้หมดเลยนะก็คือแพลตฟอร์มพวกนี้มันทำให้คุณมีตัวตนอยู่แล้วให้คนเกิดความเชื่อถือในตัวคุณ
ได้หมดเลย ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว Yellow ก็ทำสิ่งนี้มาตั้งนานผมทำมาประมาณสักสิบสามปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังถือว่ามันก็ยังสร้างมูลค่าให้ผมได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณโซเชียลนะคะต่างๆเลยที่ทำให้ Yellow เป็นที่รู้จักในทุกวันนี้ค่ะ
ครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับอันนี้คือคอมเมนต์ที่ผมให้กับลูกค้ารายนี้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้คุณได้มีโอกาสหาลูกค้าได้เพิ่มขึ้นคราวนี้อยากจะฟังสมองของอาจารย์เชียบ้างเพราะเมื่อกี้ที่พูดมาขยายความในสิ่งที่ผมตั้งเอาไว้ทั้งหมดเลยมีอื่นๆอีกไหมซึ่งจริงๆอาจจะไม่มีนะเพราะว่าผมกับเขาก็ทำงานมาธุรกิจเดียวกันใช่ไหม <laughs> ก็น่าจะมีมองเดียวกันแต่คุณคุณต้องมีสมองที่ดีกว่าผมนะมันมีอื่นๆอีกไหมที่มันจะทำให้สามารถหาลูกค้าได้เพิ่มขึ้นในมุมอื่น
อาจจะมีค่ะ อย่างเช่นเอ่อคุณอาจจะไปเรียนต่อปริญญาโทก็ได้ถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างนะคะซึ่งการเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยอาจจะไปเรียนในสาขาอาชีพอื่น
อืม
อย่างเอ่ออาชีพอะไรดีล่ะที่ไม่ใช่บัญชีอะเนาะคุณอาจจะ
เออผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะไปเรียนสายบริหารธุรกิจ
อืมอืม
ไปเรียนสายของอุตสาหกรรม
อืม
นวัตกรรมอะไรก็ได้นะคะซึ่งคุณก็จะไปเจอผู้ประกอบการอยู่แล้วและก็เป็นเพื่อนคุณในในรุ่นปโทด้วยกันนะคะ
อืม อืม อืมอืม
พอเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเวลามีปัญหาทางด้านบัญชีภาษีเขาจะปรึกษาใครล่ะคะเพราะเขาไม่ได้จบบัญชีภาษีมา
อืม
เขาก็ต้องปรึกษาเราเพราะเราเนี่ยเชี่ยวชาญที่สุดแล้วแหละเพราะฉันจบปริญญาตรีการบัญชีมา
อืมอืมใช่
แล้วฉันก็เป็นผู้ทำบัญชีเราคือหนึ่งเดียว <laughs> ใช่ไหมคะแล้วเราแล้วเราก็จะได้รับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคำถามซึ่งอยากจะให้เราไปช่วยเหลือเขาและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหากเพื่อนร่วมรุ่นของเราเองเนี่ยเมื่อเขาเป็นนักธุรกิจค่ะเครือญาติเขาเพื่อนเขาก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันก็ก็จะชักชวนกันมานั่นแหละค่ะถ้าเกิดเราดูแลเขาดี
เราคือหนึ่งเดียว อืมอืม อืม อืม อืมโอเค ครับ
ค่ะ
อ่าของอาจารย์เจี๊ยบก็จะเหมือนผมแหละในการสร้าง connection ด้วยการไปอบรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอร์สระยะสั้นระยะยาวก็ว่ากันไปอีกมุมหนึ่งนะฮะในช่วงนี้ก็เราเห็นว่าจะมีกลุ่มต่างๆที่มันเปิดขึ้นมานะครับกลุ่มที่มีนักบัญชีหรือกลุ่มที่มีผู้ประกอบการจำนวนมากตรงนี้เนี่ยเขาก็ ให้มีโอกาสที่เราได้โปรโมตตัวเองในการสร้างตัวตนในกลุ่มนั้นนะฮะบางกลุ่มก็มีหลักหมื่นหลักแสน คุณก็สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วก็โพสต์ในสิ่งที่คุณสร้างนวัตกรรม หรือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้ามาติดใจคุณมารู้จักคุณได้ คุณก็สามารถไปขออนุญาตเจ้าของกลุ่มนะฮะในการโพสต์ต่างๆได้ อันนี้ก็เป็นช่องทางใหม่ที่ ปัจจุบันนักบัญชีก็หาลูกค้ากันด้วยกลุ่มแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมุมมองที่เรามีอยู่นะครับ ที่เราก็ถือว่าเราก็หาลูกค้าได้ แล้วเราก็ใช้โมเดลอย่างนี้แหละครับ ที่บอกคุณเนี่ยเพื่อให้คุณก็เอาโมเดลของเราไปทำต่อ แต่จริงๆแล้วคุณควรจะต้องหาโมเดลใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในโมเดลปัจจุบันมันอาจจะไม่ใช่โมเดลตอบโจทย์ในอนาคตก็ได้นะฮะเราก็ต้องมองในมุมที่เราเป็นด้วย หรือเห็นอื่นๆด้วยนอกจากสิ่งที่ Yellow เห็น
ค่ะถ้าสำหรับท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะคุณมีช่องทางอื่นก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะคะเพราะว่าเจี๊ยบและอาจารย์มานพอาจจะมองไม่ไม่ได้แบบกว้างมากนะก็มองในลักษณะที่เป็นที่เราพบเจอมาอ่าใช่ค่ะ
เป็นตัวเราอืม